สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ความสงบในใจ คือขุมพลังที่สร้างสรรค์ ผู้ฟังทุกท่านครับ มีสิ่งหนึ่งในชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ ที่ไม่ต้องใช้เงินตราไม่ต้องไปแสวงหาแต่สามารถสร้างสรรค์ได้อยู่ตลอดเวลา ด้วยตัวของตัวเองนั่นคือความสงบครับ แน่นอนสิ่งนี้แม้จะฟังดูแสนง่าย แต่เมื่อถึงคราวจะต้องปฏิบัติจริง กลับกลายเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคน ด้วยหลายสาเหตุนะครับ ในโลกยุคปัจจุบันดังที่เรารู้อยู่ ก็คือมีสิ่งยั่วยุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากโลกโซเชียล วิธีการสร้างความสงบทางใจที่ดีมากๆ ได้รับการนิยมนะครับ นั่นก็คือ หมั่นไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำทุกเช้าค่ำ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่คนเฒ่าต้องทำนะครับ ปัจจุบันเด็กน้อยคนวัยทำงานก็นิยมทำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ก็สามารถปฏิบัติตามหลักศาสนาของตัวเราเองให้มันสม่ำเสมอ มันควบคุมบริหารดูแลความรู้สึกอารมณ์จิตใจความคิดครับ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้กระเจิดกระเจิง บริหารเวลาอย่างน้อย1ชั่วโมงต่อวันให้อยู่กับตัวเองด้วยการอ่านหนังสือ หลายคนก็นั่งสมาธิเป็นประจำ ฝึกปล่อยวางครับ ให้อภัยไม่ยึดติดมองโลกในแง่ดี ยิ้มให้กับตัวเอง ฝึกในการขอบพระคุณทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ชื่นชมตนเอง ชื่นชมแล้วก็ให้พลังใจ ให้กำลังใจตัวเองตลอดเวลา เพียงหมั่นทำสิ่งเหล่านี้นะครับ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยจิตที่เป็นสุขความสงบในใจก็บังเกิด ดังนั้นครับความสงบในใจคือขุมพลังที่สร้างสรรค์ คือฐานอันแข็งแกร่งของชีวิต คือแหล่งผลิตแนวคิดที่งดงามของมนุษย์ ดังนั้นนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ